สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์ 3 เคล็ดลับวิธีการเก็บกุ้งให้สดอยู่ได้นานเป็นปีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็จะต้องนำกุ้งมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยเราซื้อกุ้งมา 1 กิโลค่ะ ค่ะก็ให้เราล้างน้ำแรกเนี่ย 1-2 น้ำก่อนนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดธรรมดาเนี่ยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราซื้อมา มันก็ยังมีฝุ่นมีผงอยู่จากตลาดนะคะ เนี่ยตัวสดๆเลย แต่วันนี้ได้กุ้งมาตัวเล็กหน่อยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เรามาตัดหนวดตัดขาเขาที่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วตรงนี้นะคะ ตัดออกได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปเก็บเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นไม่ไปพันกันกับตัวอื่นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้นะคะ เราก็จะใช้เกลือป่นค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะ 2 ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็ให้เราผสมคลุกเคล้าเลยนะคะเกลือก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำความสะอาดกุ้ง แล้วก็ช่วยเก็บรักษากุ้งให้มีความสดอยู่ด้วยนะคะ ส่วนแป้งมันสำปะหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยขัดเปลือกกุ้งให้เขาหายลื่นเมือกมันเขาก็จะหายไปก็จะได้กุ้งที่สดสะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้แบบนี้ 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดกุ้งกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เขาหายเกลี้ยงเลยนะคะ ทั้งแป้งมันแล้วก็คราบเกลือค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กุ้งที่สะอาดใสพร้อมทานแล้วนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับแรกในการที่เราจะเก็บกุ้งไว้ทานได้นานเป็นปีเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูที่วิธีแรกกันค่ะ สำหรับวิธีแรกนะคะ ให้เราหากล่องพลาสติกแบบนี้ที่มีฝาปิดนะคะ จะเป็นกล่องล็อกๆหรือกล่องอะไรก็ได้ เสร็จแล้วให้เราทำการเลือกกุ้งนะคะ คือบางทีที่เราซื้อมามันอาจจะมีบางตัวสด บางตัวไม่สด ตรงนี้ต้องให้เราเลือกกุ้งสำหรับวิธีแรกเนี่ยให้หาตัวที่สดที่สุดนะคะ เพราะวิธีแรกเนี่ยจะเหมาะมากๆกับการที่เก็บกุ้งได้เป็นปีแน่นอนค่ะเราก็นำกุ้งมาเรียงแบบนี้ได้เลยนะคะ ตามสะดวกเลย ใครจะเรียงเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำน้ำสะอาดนะคะ เทลงไปได้เลย กะว่าพอท่วมๆกุ้งก็พอนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยคงความสดของกุ้งได้ค่ะ นี่นะก็จะทำให้กุ้งไม่ฝ่อง่าย เพราะว่าจะมีน้ำเป็นตัวหล่อเลี้ยงอยู่นะคะ เราปิดฝาแล้วเดี๋ยวเรานำเข้าช่องฟิตค่ะ วิธีนี้เนี่ยเก็บได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ กุ้งก็จะยังสดอยู่ คราวนี้เรามาดูวิธีที่2นะคะ ก็ให้แบ่งกุ้งออกมานะคะ วิธีที่2เนี่ยจะเก็บได้นานเหมือนกัน แล้วที่สำคัญเวลาเรานำไปแช่แข็งแล้วนะคะกุ้งปกติถ้าเราแช่แข็งเขาจะกอดกันเป็นก้อนแบบนี้เลย แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้เราจะสามารถหยิบขึ้นมาเป็นตัวๆแบบนี้ เวลาที่เราจะใช้งานได้เลยนะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้กุ้งหลุดออกมาได้ นั่นก็คือน้ำตาลทรายนี่เองค่ะ ก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยนะคะ วันนี้กุ้งที่เราใช้ตรงนี้เนี่ย 20 ตัว ก็จะใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกแบบนี้นะคะ ให้น้ำตาลทรายเขาเคลือบอยู่ที่ตัวกุ้ง ไม่ต้องกลัวว่ากุ้งเขาจะหวานนะคะ เพราะว่าอันนี้เขายังมีเปลือกอยู่ น้ำตาลเขาจะเป็นตัวที่แค่ช่วยทำให้กุ้งไม่กอดติดกันเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ คลุกให้ทั่วแบบนี้เลย พอคลุกทั่วดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บใส่กล่องกันค่ะ ก็ให้เราหากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดแบบนี้เช่นเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็นำกุ้งวางใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องล้างน้ำตาลทรายออกนะคะ ให้น้ำตาลทรายเขายังติดอยู่ที่ตัวกุ้งแบบนี้ค่ะ วางเรียงไปได้เลยค่ะ จะวางเรียงทับกัน วางเรียงแบบไหนได้หมดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ากุ้งเขาจะเกาะติดกัน เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยรับรองเลยว่ากุ้งจะไม่เกาะติดกันแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมปิดฝา วิธีนี้ก็นำแช่ช่องฟิตเหมือนกันนะคะ วิธีนี้ก็จะเก็บได้นานเป็นปีโดยที่กุ้งยังสดเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญวิธีนี้จะดีกว่าวิธีแรกตรงที่ว่าเราสามารถแกะออกมาเป็นตัวๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่3กันค่ะ วิธีที่3นี่ง่ายๆบ้านๆเลยค่ะ หาถุงพลาสติกแบบนี้มานะคะ เป็นถุงร้อนถุงเย็นได้หมดนะคะถ้าใครมีถุงเย็นจะใช้ถุงเย็นก็ได้ เพราะว่าเวลาเรานำไปเนี่ย เราจะต้องแช่ช่องฟิต ก็ให้เราเอากุ้งเรียงใส่ถุงได้เลยนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็คือกะว่าให้พอใน1มื้อ เพราะเวลาที่เราหยิบออกมาก็จะได้หยิบออกมาทีละถุง อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราจะผัดข้าวผัดจะใช้5ตัว เราก็ใส่5ตัว หรือว่าถ้าเราจะทำต้มยำใส่10ตัว เราก็ใส่ไว้เลย10ตัวนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำกุ้งใส่ลงกล่องได้เลย วิธีนี้เนี่ยจะง่ายตรงที่ว่าเวลาที่เราหยิบออกมาใช้ ก็หยิบออกมาทีละถุงตามปริมาณที่เราจะใช้ในมื้อนั้นๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจัดไว้อยู่แล้วว่าแพ็คหนึ่งเนี่ยมีกี่ตัว เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็นำเข้าช่องฟรีซเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บกุ้งสดให้อยู่ได้นานนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบวิธีไหนเลือกวิธีนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเข้าช่องฟิตกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำเข้าช่องฟิตทั้ง3วิธีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกค่ะ วิธีที่2นะคะ แล้วก็วิธีที่3ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกุ้งที่เราแช่ไว้ อันนี้ก็เกือบ3เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีที่เราโรยน้ำตาลไว้นะคะ กุ้งจะยังตัวสดอยู่แล้วที่สำคัญเราสามารถหยิบขึ้นมาได้ เป็นตัวตัวแบบนี้โดยที่กุ้งไม่ติดกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลุดออกมาได้เลย เห็นไหมเวลาที่เราจะนำไปประกอบอาหารจะใช้กี่ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวก็หยิบออกมาได้ แบบนี้เลยหยิบง่ายทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่ติดกันเลย แล้วเราก็เอาออกมาตามที่เราจะใช้งานได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีที่1 สะดวกมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิธีที่2ค่ะ ส่วนวิธีนี้นะคะที่เราแช่น้ำไว้นะ แบบนี้เนี่ยจะยังคงรักษาความสดให้กุ้งได้ตลอดนะคะ ก็ให้เรานำเทออกมาเลย ถ้าสมมุติว่าเราจะนำมาใช้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สำหรับวิธีนี้นะคะ พอเรานำออกมาจากช่องฟิตเรียบร้อย ก็ให้เราเปิดน้ำให้น้ำไหลผ่านแบบนี้นะคะ หรือว่าจะวางกุ้งเขาแช่ไว้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ กุ้งก็จะหลุดออกมาเป็นตัวได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ลองทำดูเลย ชอบวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นได้เลยนะคะ